จนเนี่ยยังไม่ค่อยไม่แน่ใจ
ค่ะ
บางงานมันอธิบายได้เช่นสมมุติว่าเยื่อบุมัน ไม่ไหลมาทางช่องคลอดมันย้อนมันก็ไปอยู่ที่รังของรังไข่
อืม
แต่อย่างไปที่ปอดเนี่ยเรานึกภาพว่าอยู่ไปอยู่ที่ปอดได้
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นบางครั้งเราเชื่อว่าบางทีมันทำตัวให้คล้ายมะเร็งด้วยซ้ำถ้าเรานึกภาพอยู่ว่ามดโพรงมดลูกมันอยู่ข้างล่างเนาะทำไมอยู่ๆมันลอยไปอยู่ที่เนื้อปอดได้
คือมันแพร่ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วพอไปฝังที่เนื้อปอดทำให้คนไข้มีอาการไอเป็นเลือด เวลามีประจำเดือน
อ๋อ
โรคโรคนี้จริงๆถ้าถ้าช่วงกลางๆรอบที่ไม่ใช่ประจำเดือนมันก็จะสงบลงนิดนึง
ค่ะ
ช่วงที่ฮอร์โมนช่วงคล้ายๆมีเมน แต่เยื่อที่มันควรจะเป็นเมนที่มดลูกไหลมาเป็นเมนมันก็ไปไหลตามที่ต่างๆที่มันไปอยู่ ถ้าไปอยู่ที่ปอดเนี่ยบางครั้งทำให้ไอเป็นเลือดช่วงมีประจำเดือน หรือบางครั้งไปอยู่ที่เยื่อหุ้มปอดเนี่ยเยื่อหุ้มปอดคือคือเยื่อหุ้มเนื้อปอด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดปอดแตกช่วงเดือนก็มี
เฮ้ย
อ่า
ทำไมฟังแล้วดูน่ากลัวมาก
อันนี้ส่วนตัวเคยเจอมันไม่ได้เจอน้อยมันเจอน้อยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆโรงเรียนแพทย์เนี่ยมันก็จะเจอสักปีละเคสสองเคส
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอันนี้สำคัญค่ะอาการที่รู้สึกว่าให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าหรือเรากำลังจะเป็นมันจะมีอาการอะไรบ้างคะ
จริงๆโรคนี้เป็นโรคที่แปลกๆนิดนึงนะครับบางครั้งเป็นโรคที่ไม่มีอาการเลยก็ได้
ค่ะ
มีอาการก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตามตำแหน่งที่เยื่อบุโพรงมดลูกมันไปอยู่ผิดที่นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ที่ตัวมดลูกคือคือปกติจะอยู่ตรงกลางเนาะแต่ถ้ามันแทรกเข้าไปที่กล้ามเนื้อทำให้มดลูกโตเป็นเนื้องอกมดลูกไอ้อย่างนี้ก็ทำให้ปวดประจำเดือน
ค่ะ อืม
ถ้าไปอยู่ในเยื่อบุช่องท้องก็ทำให้ปวดท้องน้อยที่ไม่ใช่ประจำเดือน
ค่ะ
ถ้าไปอยู่ที่เขาเรียกว่า ช่องคลอดส่วนบนๆเนี่ย มาทำอย่างเงี้ยทำให้เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์
อืม
นะครับพวกนี้อาการหลักๆคือปวด ปวดท้องน้อยปวดประจำเดือนปวดเวลามีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
หรืออาการหนึ่งที่บางทีมาได้คือพวกนี้บางทีมันไปอยู่ที่ท่อนำไข่ ท่อนำไข่หรือปีกมดลูกคือเนี่ยข้างๆนะเวลาสมมติว่า
อืม ค่ะ
คนไข้ที่อยากมีบุตรนะมีเพศสัมพันธ์มีสเปิร์มผสมกับไข่ มันต้องไหลไปตามท่อก่อนผสมกันที่ท่อ
ค่ะ
โรคนี้ถ้าอยู่ที่ท่อนำไข่ทำให้ท่อนำไข่ตัน ได้มันเกิดพังผืดเกิดโอกาสอักเสบสุดท้ายก็ทำให้มีบุตรยาก
อ๋อ อืม
อาการหนึ่งที่มาคนไข้ไม่มีบุตรเดี๋ยวคุณหมอก็จะนุตาจะอธิบายละเอียดต่อไป
ค่ะ ค่ะนะคะอาการไหนเป็นอาการที่ต้องไปหาหมอแล้วคือหญิงไทยใจสู้มากค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราสู้ชีวิตกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีอาการหลายๆอาการที่รู้สึกว่าเออโอเคแหละเครียดเครียดเราจะได้คำนี้บ่อยใช่ไหมคะพวกเราก็จะโทษเครียดก่อนอ๋อเดือนนี้มันเครียดแหละเลยแบบเออมันก็เลยมีอาการแปลกๆอาการไหนที่ต้องไปหาหมอแล้ว
เอาง่ายๆเมื่อกี้เราเดินเข้ามาเราเห็นคล้ายๆหยอดอยู่ป่ะครับ
ค่ะ
เห็นอาการที่ให้หยอดไหมครับมีอะไรบ้างก็ที่ที่หมอบอกปวด ปวดประจำเดือนเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ปวดท้องที่ไม่ใช่รอบเดือนแล้วก็มีบุตรยากความถามว่าเอ๊ะถ้าปวดประจำเดือนมันผิดปกติทุกคนไหมห้องนี้ใครปวดประจำเดือนบ้างครับยกมือให้หมอดูหน่อยได้ไหมเลย ใครไม่เคยปวดเลยทั้งชีวิตมีไหมครับ
ตลกมาก
อันนี้เกิดมาโชคดีนะอ้าว
ไม่ใช่ เอไอเหรอเนี่ย
พี่อ้อยพี่อ้อยก็ไม่เคยปวดแล้ว
หรือจริงเป็นผู้ชายเขาเนี่ย
คือจริงๆปวดประจำ
ไม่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 ปวดไม่ค่อยปวด
ปวดประจำเดือนเนี่ยมันเป็นอาการปกติของผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
ปวดมากปวดน้อยแล้วแต่คนบางคนไม่ปวดเลยก็ก็มี
ค่ะ
นะแต่หลักการของโรคที่หลักการของโรคเนี่ยถ้าโรคมันมันมีโรคอยู่จริงเนี่ย คือเอางี้เอาใหม่ก่อนปวดประจำเดือนเป็นกลไกปกติของร่างกายเวลาจะมีเมนเนี่ยมันต้องมีอักเสบมีปวดในการบีบเลือดออกมานิดนึง
ค่ะ เอามันอาจจะมีหน่วงอะไรเงี้ยแต่มันไม่
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ปวดได้ปกติแต่ถ้าอยู่ๆมีโรคซ่อนอยู่ความหมายคือหนึ่งปวดมากขึ้นเรื่อยๆปวดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมัยก่อนปวดเมนอยู่แค่วันเดียวหาย
ค่ะ
เริ่มปวดเป็นสองวันสามวัน
อืม
เริ่มปวดก่อนปวดหลัง จากปวดนิดหน่อยเริ่มปวดมากขึ้นแต่สมัยก่อนพาราหายต้องกินยาเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรก็ตามหรือปวดท้องน้อยที่ไม่ใช่ประจำเดือนก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรที่ปวดมากขึ้นเรื่อยๆเป็นสัญญาณเตือนหมด
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่อยๆวันเดียวเนาะหมายถึงสักรอบสองรอบสามรอบ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าอาการปวดท้องน้อยเดือนนี้เท่านี้เดือนหน้าหายไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่ากลัว
ค่ะ
ปวดมากขึ้นปวดถี่ขึ้นมาพบแพทย์เหมือนเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์เหมือนกันนะครับบางครั้งถ้าเจ็บครั้งเดียวในชีวิตก็อย่าเพิ่งรีบมาหมดนะ
ค่ะ
ถ้ามาหมดเดี๋ยวตรวจไม่เดี๋ยวหมอสูตรวจไม่ไหวนะแต่แน่นอนถ้าสมมติเรามีเพศสัมพันธ์จากที่มามีปกติไม่เคยเจ็บมันเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเจ็บลึกๆนะเจ็บในเพศสัมพันธ์มันมีหลายแบบเจ็บตื้นๆเจ็บลึกๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องทางกายภาพค่ะไม่ใช่ใจนะคะใจคนละเรื่อง นะคะเพราะเจ็บลึกๆฟังแล้วเนี่ยก็แบบว่าคนแบบเจ็บลึกทุกเดือนเลยค่ะ
เจ็บลึกๆเดี๋ยวมีคำถามอีกไม่เข้าใจ
เออ ค่ะอาจารย์คะนิดหนึ่งอยากรู้จังเลยคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครที่เคยเจ็บถึงขนาดที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวมากๆจริงๆบางคนถึงเจ็บแล้วเข้าขั้นไปโรงพยาบาล มีไหมคะเคยเจ็บถึงขั้นนั้นไหม ก็ใจสู้แหละเห็นไหมบอกแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะสังเกตกันได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยอาการเหล่านี้เป็นอาการที่ต้องไปพบหมอแล้วนะคะได้ถามอาจารย์นกเอี้ยงนิดนึงค่ะสมมุติว่าเวลาเขามีอาการมาเสร็จปั๊บการรักษา มันจะมีการรักษาในรูปแบบไหนบ้างคะสำหรับช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ
ค่ะ การรักษาช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็มีได้หลายหลาย หลายวิธีนะคะอย่างแรกก่อนที่จะไปการรักษาเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนค่ะว่าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเป็นตำแหน่งไหนบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้ามาโฟกัสที่ช็อกโกแลตซีสต์เลยเนี่ย
ค่ะ
ตามที่อาจารย์ณัฐวุฒิอธิบายไปก็คืออยู่ที่บริเวณรังไข่ ก็คืออันนี้มันมีถุงน้ำที่รังไข่แล้วค่ะ
อืม
อ่าพอทีนี้ถุงน้ำที่รังไข่เนี่ยเราก็จะต้องประเมินก่อนว่าขนาดเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าขนาดน้อยกว่าสี่เซนค่ะ
อืม
มักจะไม่ใช่เนื้อร้าย
ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะใช้ยาก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าก้อนโตกว่านั้นหรือว่ามีลักษณะอื่นๆ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเราอาจจะวินิจฉัยด้วยอาการแล้วก็การตรวจอัลตราซาวด์ซึ่งวันนี้เหมือนได้ทำกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาชิ้นเนื้อมาตรวจเนี่ยก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มที่เป็นก้อนใหญ่ๆโดยเฉพาะมากกว่า สี่เซนนะคะแล้วก็อาจจะมีตรวจเลือดดูเรื่องของค่ามะเร็งรังไข่ร่วมด้วยเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มที่ค่ามะเร็งรังไข่มีความสงสัยก็กลุ่มนี้ก็ยิ่งจะต้องไปผ่าตัดนะคะ
อืม
แต่หลักๆแล้วเนี่ย คิดว่าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยาค่ะ
อืมคือการทานยา
ค่ะมีทั้งยากินยาฉีดค่ะ
ยาฉีดอ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ว่าถ้าเปิดปวดไม่ได้มากก็อาจจะกินแค่ยาแก้ปวดนะคะดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าอาการเนี่ยเป็นมากขึ้นหรือว่าเป็นโอ้ระยะเวลานานนะคะการกินยาแก้ปวดนานๆเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของตับเรื่องไตได้นะคะก็น่าจะชิปมาใช้ในกลุ่มเอ่อเลื่อนมาใช้ในกลุ่มที่เป็นยาฮอร์โมนค่ะหลักๆก็จะเป็นกลุ่มยาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะก็จะรักษาโรคนี้จริงๆกวาดตาไปดูเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนไข้หมอหลายคนนะคะแต่คนไข้อาจจะรู้อาจจะมีหนึ่งในนี้ต้องใช้ยา
ค่ะ ค่ะ
นะคะกลุ่มนี้แล้วค่ะก็เป็นกลุ่มหลักที่ที่เลือกใช้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่ามีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดก็อาจจะต้องไปผ่าตัดค่ะแต่หลักๆเนี่ยเริ่มใช้ยาได้ค่ะ
ค่ะสมมุติว่าเรามีตอนนี้มันเป็นเทรนด์การรักษาอันหนึ่งนะคะคือมันไม่ได้รอให้ป่วยก่อนรักษาแต่มันคือเทรนด์ในการป้องกัน มันมีการป้องกันที่จะไม่ให้เป็นสิ่งเหล่านี้ไหมคะ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
ไม่ ไม่อยากตอบคำถามนี้เลยเพราะว่าดูดูแล้วทุกคนจะเสียใจคือโรคนี้ ป้องกันไม่ได้ค่ะป้องกันไม่ให้เกิดโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ค่ะแต่เราป้องกันไม่ให้โรคเนี่ยมันเป็นมากขึ้นได้ค่ะก็คือโดยการที่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการอย่างที่อาจารย์ณัฐวุฒิกล่าวไปเนี่ยก็ให้รีบมารักษาค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะอีกอันหนึ่งค่ะบางทีเรามีอาการเหล่านี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่อายุยังน้อยและจะรู้สึกว่ากลัวการตรวจภายในค่ะอาจารย์ คืออย่างนี้มันเราสามารถไปตรวจคัดกรองได้โดยปกติไหมคะเช่นแต่ละปีทุกปีก็ลองตรวจซะหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อธิบายก่อนว่าการเอ่อตรวจภายในนะคะตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะแล้วก็ดูพยาธิสภาพในอุ้งเชิงกรานเนี่ยจริงๆปกติเนี่ย โดยทั่วไปเราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะแต่ทีนี้คนที่แบบ
ค่ะ
virgin นะคะยังไม่ยังไม่ยังไม่ต้องมือชายก็จะมีความกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าต้องไปตรวจภายในจริงๆเนี่ยก็กลัวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้การตรวจอัลตราซาวด์ค่ะซึ่งอัลตราซาวด์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตรวจทางช่องคลอดอย่างเดียวนะคะอาจจะตรวจทางหน้าท้องนะคะหรือว่าทางเอ่อทางก้นนะคะซึ่งโดยส่วนตัวหมอตรวจมาแล้วนะคะทางก้นก็รู้สึกไม่ไม่ได้เจ็บค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเอ่อทางตรวจทางหน้าท้องได้เนี่ยก็จะตรวจทางหน้าท้องก่อนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากประชาสัมพันธ์เลยค่ะคนที่ยังเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่าสาวพรหมจรรย์แล้วกันนะคะพี่ใช้คำนี้ได้ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะไม่ต้องกังวลค่ะก็มีวิธีการตรวจนะคะหลายๆอย่างที่ไม่ไม่ต้องสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดได้ค่ะ
ค่ะคิดว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าไม่เคยเป็นคนแบบเป็นมือใหม่หัดตรวจคงไม่น่าจะ advance ถึงทางก้นนะคะคิดว่า
ค่ะ
หลายคนคงบอกอ่ะคุณหมอคะขออัลตราซาวด์ก่อน
ไม่แต่ แต่ว่าจริงๆฟังดูฟังดูแล้วดูน่ากลัวนะคะหมายถึงว่าเราพูดกันอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยได้ลองตรวจจริงๆซึ่งบางคนมันมีข้อมันมีข้อจำกัดจริงๆอย่างเช่นหน้าท้องหนามากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าก็อาจจะต้องใช้พอลองตรวจแล้วอุ้ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะแต่อย่างอย่างที่บอกเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวท่านผู้ฟังกลัวไปเริ่มต้นเราตรวจทางหน้าท้องได้อัลตราซาวด์ทางหน้าท้องได้เหมือนวันนี้ที่เราทำกันอัลตราซาวด์ทางหน้าท้องค่ะ
อ่า นะคะนอกจากการใช้ยาแล้วค่ะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดถุงน้ำนะคะคุณหมอคะมันสามารถผ่าตัดออกไปเลยได้ไหม
ก็จริงๆอย่างที่บอกนะครับถ้าผ่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยเราเรียกผ่าตัดมันมีหลายวิธีเนาะไม่ว่าจะเป็นผ่าเปิดหน้าท้อง
ค่ะ สองกล้องนะ
ผ่าตัดสองกล้องหรือใช้หุ่นยนต์อะไรที่เราเห็นข่าวก็ตาม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์หรือจริงๆเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งทั้งหมดเนี่ย ผ่าตัดผ่านกล้องเป็นมาตรฐานนะ
อ่า
ครับเพราะจริงๆผลการรักษาไม่ต่างกันแต่แผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวไว
ค่ะค่ะ
นอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียวพรุ่งนี้กลับได้เลย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
สมมติว่าเราตัดสินใจว่าเราผ่าตัดเราจะเอาเอาช็อกโกแลตซีสต์ออก มันจะมีโอกาสกลับมาอีกไหมคะ
แน่นอนนะครับอย่างที่บอกโรคโรคนี้จริงๆอยากเท้าความถึงเขาเรียกว่าธรรมชาติของโรคมันก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อกี้พอถามถึงป้องกันบางคนมาถามถึงวัคซีนด้วยซ้ำพอดีเป็นหมอมันจริงๆสายตรงคือมะเร็งนรีเวชนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่เนื่องจากหมอมะเร็งนรีเวชเนี่ยจะถูกปรึกษาไปผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์เพราะจริงๆช็อกโกแลตซีสต์ของผู้หญิงเนี่ยผ่าตัดยากกว่ามะเร็งอีก เพราะมันเป็นโรคที่พังผืดมันเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
ชอบดึงลำไส้ท่อไตแล้วมันติดกันไปหมดเพราะฉะนั้นทีมมะเร็งเนี่ยจะถูกเชิญเข้าไปช่วยผ่าอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆธรรมชาติของโรคเนี่ยมันเนื่องจากมันไม่รู้สาเหตุ เราถึงไม่มีวิธีป้องกัน
ค่ะ
และไม่มีวัคซีน นะอะไรที่มันรู้สาเหตุมันถึงจะมีวิธีป้องกันที่ถูกต้อง
ค่ะค่ะ
นะครับนั่นคือตัวโรคแล้วโรคมันจะเจริญเติบโตโดยมีฮอร์โมนมากระตุ้น นะที่คุณหมอเขาเน้นเกริ่นไปหน่อยเนี่ยหลักการโรคนี้ถ้าสมมติปล่อยไปเรื่อยๆไม่มีอาการจนอายุห้าสิบเข้าวัยทองรังไข่หยุดทำงานเมื่อไหร่เนี่ย พอฮอร์โมนลดทุกอย่างมันฝ่อหมด นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเราถึงไม่มันจริงมันไม่ต้องผ่าตัดทุกราย
อืม ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยการสมัยก่อนเราเน้นผ่าตัดจริงๆยุคยุคหมอเรียนนะเดี๋ยวนี้เน้นยาเป็นหลักก่อน
ค่ะ
ยกเว้นก้อนเกินสี่เซนอย่างที่บอกหรือเราไม่แน่ใจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็เนี่ยที่บอกว่าก็ก็อยากจะจะเน้นตรงนี้ซะมากกว่าว่าไม่จำเป็นว่าเจอช็อกโกแลตซีสต์ต้องไปผ่าไปผ่านะ
อืม
บางทีเข้าใจผิดหรือบางคนสองเซนไปโดนผ่าตัดมาอย่างเงี้ยเสียดายมากเลย
ค่ะ
ก็จริงๆใช้ยาก่อน
ค่ะ
แล้วพอถึงเมื่อกี้ผมถามว่าพอถึงเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยถ้าเรายังเหลือรังไข่อยู่เนี่ยรังไข่ยังสร้างฮอร์โมนผู้หญิงได้เนี่ยถึงผ่าตัดเสร็จก็ต้องให้ยาต่ออยู่ดี
อ๋อ
นะครับถ้าไม่ให้สมัยก่อนเนี่ยเราผ่าแล้วเราไม่ให้ยาเนี่ยโอกาสเป็นซ้ำห้าปีเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ มันจะผ่าทำไมเนอะทำมากได้น้อยเอาจริงๆกับเจ็บฟรีเลยอะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น ยุคหมอเรียนไม่อยากไม่อยากพูดเรื่องเก่าเยอะเราอยากพูดไปข้างหน้าสมัยก่อนในหลังผ่าเราจะให้ฮอร์โมนต่อสักสองปี
ค่ะ
เพื่อคุมโรคนี้ไว้ปัจจุบัน แนวคิดนี้ไม่ใช้แล้วเนาะ แนวคิดนี้เรารักษาเป็นระยะยาวก็คือให้ฮอร์โมนระยะยาวจนให้คุมโรคไว้
อืม
จนอายุง่ายๆคือห้าสิบอ่ะ ก็หยุดรักษาเหมือนเบาหวานความดันไปเลย
ค่ะ ค่ะเพราะจริงแล้วการรักษาหลังๆคุณหมอหลายๆท่านจะหลีกเลี่ยงการที่ต้องไปทำอะไรที่มันได้ประโยชน์นิดเดียวแต่มันถึงขั้นต้องเอาร่างกายของเราอ่ะนอกเหนือจากการไปเจ็บกว่าจะได้ผ่าตัดมันจะต้องมีการเช็คอย่างอื่นต่างๆนานามากมายความพร้อมในการผ่าตัดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสงสัยลองไปตรวจก่อนนะคะแล้วลองดูซิว่าคุณหมอจะวิธีการแบบไหนอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราเลิกอดทนกับสิ่งที่มันไม่เห็นต้องอดทนมันเป็นคุณภาพชีวิตนะคะไม่ใช่แต่ละเดือนเราต้องมีเรื่องให้เจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆต้องถามคุณหมอนกเอี้ยงค่ะเคยได้ยินมาที่บอกว่าอุ๊ยถ้าเป็นแบบนี้เธอต้องมีลูกจ้าพอเธอมีลูกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทันทีจริงป่ะคะ
จริงค่ะจริงค่ะพี่แอม
ค่ะ
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าการเป็นการเก็บข้อมูลเนี่ยพบว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในสตรีที่สามารถเนี่ย ตั้งครรภ์ได้เนี่ยตัวโรคเนี่ยค่ะมักจะดีขึ้นอธิบายโดยการที่ตอนท้องเนี่ยเรามีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอ่าเหมือน
อืม
นะคะชื่อฮอร์โมนเดียวกับยาที่เรา
ค่ะ
รักษาเลยนะคะแล้วเราท้องอยู่ตั้งเก้าเดือนค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเหมือนโดนยาในปริมาณที่สูงมากนะคะสูงกว่ายาเม็ดที่เรากินเนี่ยหลายเท่ามากค่ะตอนตอนที่ตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโรคเนี่ยก็มักจะดีขึ้นค่ะแต่ปัญหาของกลุ่มนี้คือปัญหาท้องยากต่างหากค่ะ
ค่ะ อ่ามันจะไม่ไปแตะเส้นนั้นสักทีว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ท้องสักทีค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ท้องสักทีนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เวลาที่แต่งงานเขาก็มีการตรวจสุขภาพนะคะทั้งทางฝ่ายชายทั้งทางฝ่ายหญิงด้วยหรือแม้แต่เฮ้ยเราอยู่กันในลักษณะแบบการใช้ชีวิตปกติแต่น้องก็ไม่มาสักทีคราวนี้แหละค่ะถึงจะไปตรวจว่าทำไมถึงมีบุตรยากถึงจะได้ไปเจอใช่ไหมคะว่าอ๋อก็จะเป็นแบบนี้ไง
อันนี้อยากจะแชร์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยเรารู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะแล้วเราเนี่ยจะวางแผนที่จะแต่งงานแล้วก็จะมีลูกเนี่ยจริงๆแนะนำเลยว่าไม่ต้องรอปล่อยว่า
อ๋อ
ว่าไม่มีนะคะแนะนำว่าเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างถ้าเราตรวจเร็วอะค่ะก็สามารถที่จะแก้ไขได้เร็วนะคะ
ค่ะ อืมค่ะนะคะแล้วก็บางทีเออจะมีลูกเลยมีลูกเลยวันนี้ปัญหาอันนึงคือแฟนล่ะ
อ๋อ
ก็จะยากอีกเราก็ต้องหาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทนกับการปวดท้องน้อยไปอีกนานนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดไปหาหมอก่อนหาแฟนอ่าพอเราหาหมอเสร็จปั๊บเราจะได้รู้ร่างกายของเราก่อน
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วค่ะพี่พี่พี่อ้อยสมมติว่าตอนนี้เรายังไม่มีแฟนแต่ใครจะรู้ว่าอีกเราก้าวเท้าไปเราจะเจอเนื้อคู่ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตั่วให้พร้อมก่อนพอเจอแฟนปุ๊บท้องได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี ค่ะ อ่าพร้อมแล้วเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
อ่า พร้อมแล้วค่ะ เราต้องเตรียมความพร้อมก่อน
ค่ะ
อันนี้คุณขอพูดนี่
ค่ะ
ก่อนมีลูกต้องมีความรักก่อนนะครับ
เอ้ย คุณหมอเชิญค่ะไฟเดย์ค่ะคุณหมอ
พอดีแฟนพันธุ์แท้ขับไปเดย์นะ
โอ้
ค่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่เราคุยกันไปแล้วเราหัวเราะกันไปอ่ะตอนตอนไม่ปวดนะคะแต่ตอนมันปวดมันทรมานจริงๆนะคะและมันต้องทำให้เรารู้เลยว่าเราอยากเห็นไปถึงมดลูกของเราว่าตกลงมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างเพราะอย่างที่บอกค่ะถ้าคุณหมอบอกว่าถ้าไม่รักษาแล้วใช้ทน เราจะทนไปจนกระทั่งถึงวัยทอง นะคะซึ่งดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยยังห่างมาก อย่างน้อยยี่สิบสามสิบปีอย่างต่ำอ่ะ กว่าจะไปถึงวัยทองนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มันเลยเป็นเป็นเป็นโครงการรณรงค์ที่เราไม่อยากให้ปล่อยผ่านกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะอันนึงค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดสมมติว่าบางทีวันนี้อาจจะมีผู้หญิงที่ฟังเยอะคุณผู้ชายก็ฟังด้วยแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแนะนำคนที่เรารักได้ด้วยนะคะนอกเหนือจากอาการที่คุณหมอบอกแล้วการตรวจประจำปียังมีความจำเป็นอยู่ขนาดไหนคะสำหรับสุขภาพสตรี
อันนี้ขอตอบเลยแล้วกันนะครับพอดีรับผิดชอบการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าหลายหลายคนรวมถึงประชาชนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าการตรวจภายในมันจะมีสามคำเนาะตรวจภายในตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรืออัลตราซาวด์อะไรก็ตาม
ค่ะ
นะก็คือตรวจภายในความหมายคือขึ้นขาหยั่งใครเคยตรวจแล้วพอนึกออกเนาะ
ค่ะ
คุณหมอใช้ปากเป็ดเพื่อดูปากมดลูกอันนั้นคือตรวจภายในดูด้วยตาเปล่าถ้าตรวจมะเร็งปากมดลูกจะมีการเก็บเซลล์ไปตรวจหรือตรวจหาเชื้อไวรัส
อืม ค่ะ
เอช พี วี ในยุคใหม่ นั่นคือตรวจมะเร็งปากมดลูกซึ่งทำไปพร้อมกันได้เลย นะส่วนนี่คือขั้นตอนตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกส่วนอัลตราซาวด์เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องทำทุกคนถ้าตรวจภายในปกติบางทีเราก็ไม่ได้ซาวทุกครั้ง
อ่า
นะบางคนเคยซาวมาแล้วยังไม่รู้ตัวเลยคุณหมอก็ซาวไปแล้ว
ค่ะ
ก็มีนะ
ค่ะ
อัลตราซาวด์อย่างที่บอกวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุรเชษฐ์ผอ.สำนักโรงเรียนอัลตราซาวด์จริงๆ บางครั้งเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยสมัยสมัยนี้อัลตราซาวด์ดีขึ้นมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยตรวจภายในถ้าก้อนเล็กๆช็อกโกแลตซีสต์เซนสองเซนอย่างเงี้ยบางทีเล็กๆเนี่ยมันพลาดจากการตรวจภายในได้ นะอัลตราซาวด์ทำให้ชัดขึ้น
อืม ค่ะ
และอย่างที่บอกแต่แต่ที่อาจารย์นกเอี้ยงพูดว่าตรวจก้นไม่เจ็บนี่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนิดนึง
ไม่ถ้าคุณหมอคะสะดุ้งนิดนึง
พอดีเป็นผมผู้ชายฟังแล้วกลัวนิดนึง ไม่รู้ผู้หญิงกลัวกันหรือเปล่าก็
คือ ตอนแรกเนี่ยคิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะควรควรจะแชร์เรื่องนี้ดีไหมค่ะ
ค่ะ
คือในในบางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับทางหน้าท้องและและทางช่องคลอดหรือว่าทางทางทางก้นนะคะ ทางช่องคลอดและทางก้นเนี่ยอาจจะอธิบายรายละเอียดนะคะของตัวมดลูกแล้วก็รังไข่เนี่ยบางบางอย่างเนี่ยได้ชัดกว่าทางหน้าท้องจริงๆนะคะในในบางอย่างเท่านั้นแต่ทีนี้เนี่ยแล้วก็ในพอดีเป็นคนค่อนข้างอ้วนนะคะแล้วพอทำทางหน้าท้องก็กลัวว่าจะไม่ชัดทำทางก้นเนี่ยจริงๆมัน
อ๋อ
feeling เดียวอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยค่ะก็คือ feeling เดียวกับเราสวนก้นเวลาท้องผูกอะค่ะ
ซึ่งนั่นก็ไม่ค่อยทำอยู่แล้ว
ค่ะ
นึกไม่ออกเลย
ไม่เคยทำเหมือนกันนะ นึกไม่ออก
ดีดีท็อกไงคะพี่
เอาไปกับดีทอกใช่ใช่
เจ็บน้อยกว่าดีท็อกอีกค่ะก็เลยก็เลยบอกว่าเออเหมือน
ค่ะ
คิดว่าไม่อยากให้ให้ให้กลัวไปแต่อย่างอย่างที่บอกค่ะเราไม่ได้เลือกทางก้นเป็นอันแรกค่ะเราเลือกทางหน้าท้องได้ค่ะ
ค่ะนะคะเพื่อสาวๆจะดูไลฟ์นี้อยู่ค่ะจริงๆแล้วอายุขนาดไหนถึงจะถึงวัยที่ควรจะต้องตรวจเช็คสุขภาพสตรีอะค่ะ
ก็อันนี้ถ้าเท้าความจากการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็คือโดยปกติในที่ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราอยากให้เริ่มตรวจที่ ยี่สิบเอ็ด ปี
ค่ะ
ถ้าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยเนี่ยประมาณสักสามสิบ
อืม
ควรจะมีการเริ่มตรวจภายในประจำปี
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
แต่ฟังดีๆนะครับคำว่าตรวจสุขภาพหรือตรวจภายในประจำปีแปลว่าไม่มีอาการนะ
ค่ะ
อันนี้หลายท่านเข้าใจผิดทั้งผู้หญิงผู้ชายแนวคิดของการตรวจคัดกรองคือต้องไม่มีอาการ
อืม
เช่นต้องไม่ปวดเมนผิดปกติต้องไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดผิดปกติอย่างเงี้ยไปตรวจตามคำแนะนำทั่วไป
ค่ะ
แต่ครั้งหนึ่งที่มีอาการช่วยไปตรวจเถอะ
ไม่ว่าจะวัยไหน
โรคนี้จริงๆโดยเฉพาะโรคที่เราเน้นวันนี้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเจอบ่อยมากในวัยเจริญพันธุ์อาจจะถึงร้อยละสิบด้วยซ้ำในคนทั่วไป
ค่ะ
และคนที่มีอาการเช่นปวดท้องปวดเมนเนี่ยอาจจะถึงร้อยละห้าสิบด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะตัวเลขน่าจะสูงขึ้นในคนที่มีบุตรยากอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นมันมา
ค่ะ
concept ของงานวันนี้นะครับปวดท้องน้อยพูดได้พูดสิปวดท้องน้อยอย่าปล่อยผ่านนะแต่ปวดท้องน้อยวันเดียวอาจจะยังไม่ต้องรีบมานะเพราะพรุ่งนี้อาจจะหายแล้วแต่ถ้าปวดท้องน้อยเรื่อยๆปวดท้องน้อยทุกบ่อยขึ้นรุนแรงขึ้น
อืม ค่ะค่ะ งั้นเร่งไปหน่อย ค่ะ
โดยเฉพาะสมมติสักสองเดือนสองเดือนไม่หายสักทีอันนี้ต้องระวังแล้ว
โดยเฉพาะตอนมีรอบเดือนนะคะเพราะบางคนปวดท้องน้อยอาจจะมาจากการซิทอัพเรารู้สึกว่าคุณหมอ อันนั้นเป็นกล้ามเนื้อท้องเอาจริงๆนะคะเวลาที่มันมีอะไรก็ตามที่มันมีความผิดปกติตรงนี้บางคนก็จะพะวงไปก่อน ถามคุณหมอนกเอี้ยงสักนิดค่ะสมมุติว่าเราทานยา เราต้องทานตลอดชีวิตไหมคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่กระบวนการในการรักษาแล้วค่ะ
ก็ เป็นไปตามตัวโรคค่ะ คือมันจะดีขึ้นเนี่ยก็คือตอนที่เราเนี่ยเข้าสู่วัยทองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินไปจนถึงตอนนั้นค่ะ
ตอนนั้นเลยแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าเขาอยากมีลูก
ค่ะ คือ concept ณปัจจุบันพอดีเป็นคนละรุ่นกับอาจารย์ณัฐวุฒิแล้วนะ
<laughs> คนละเจนแล้วเลย
แล้วแล้วคนละ gen คนละ gen
รู้สึกแก่เลยเนี่ย
คืออ่าในข้อมูลใหม่ๆเนี่ยค่ะ คือเขาแนะนำว่าให้เริ่มยานะคะ คือถ้ามีอาการปุ๊บเนี่ยให้รักษาเลยเพื่อลดการเอ่อ เป็นมากขึ้นของโรคนะคะ
ค่ะค่ะ
อันที่อ่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวโรคเนี่ยเป็นเยอะขึ้น
อืม
นะคะ นอกจากที่มีความเจ็บปวดแล้วในกลุ่มที่ อยากมีลูกอะค่ะ คือปกติเนี่ยการมีลูกเนี่ยขึ้นอยู่กับการทำงานของรังไข่น่าจะเคยได้ยินถ้าเราแก่ขึ้นปุ๊บรังไข่ก็เสื่อมลงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมีข้อมูลว่ารังไข่เนี่ยมักจะเสื่อมแล้วก็แย่ลงเร็วกว่าคนที่ไม่มีโรคค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดท้องน้อย แล้วเราเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกจริงๆ เราเริ่มรักษาจริงด้วยการรับประทานยานะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะลดอ่าเขาเรียกว่าการเสื่อมของรังไข่ได้ด้วย แล้วก็โรคเนี่ยไม่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็กินยาไปค่ะ กินไปปุ๊บพอเราเจอคนที่ใช่ปั๊บอ่าโอเค
ค่ะ
เราก็จะ
ถามคุณหมอก่อนว่า
อ่า
เราพักหยุดยาหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะต้องประเมินดูค่ะแต่ในส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้วเราก็อยากมีลูกเนี่ยเราก็หยุดต้องหยุดยาเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ในคนที่เป็นแค่โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะแค่เช็คท่อนำไข่
อืม
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการให้มีบุตรได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นมีบุตรเสร็จแล้วอ่ะ ลูกก็อาจจะอ่ะท้องช่วงท้องก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอให้นมบุตรอะไรเรียบร้อยปุ๊บจริงๆช่วงให้นมบุตรเนี่ยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็ยังสูงอยู่ตัวลูกก็มักจะสงบนะคะพอหลังจากให้นมบุตรปั๊บค่ะก็กลับมาทานยานะคะจนกระทั่งเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะอันนี้ก็จะสามารถทำให้ตัวโรคเนี่ย ไม่เป็นเยอะขึ้นได้ค่ะ
ค่ะค่ะนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รบกวนการใช้ชีวิตนะคะถึงขนาดที่ว่าเป็นไปจนกระทั่งถึงวัยทองและเราก็ยังสามารถที่จะดำเนินเดินหน้าการใช้ชีวิตคู่หรือการเป็นคุณแม่ได้ตามปกติด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะสำคัญสุดคือโรคนี้ถ้ายิ่งรู้เร็วจะสามารถรับมือและไม่ทำให้โรคมัน กระจายหรือว่ามันมีความใหญ่โตมากขึ้นในเรื่องของความรุนแรงนะคะตอนนี้อยากเปิดโอกาสให้กับหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือแม้กระทั่งว่าใครก็ตามที่ดูผ่านไลฟ์นะคะของ YouTube ค่ะจุฬาภรณ์